ค่ะ ช็อกโกแลต น้ำแดงนะคะ เดี๋ยวเรามา สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เรียวแววจะมา ทดลองนะคะ กินหิมะดูนะคะเขาว่าหิมะมันกินได้หรือเปล่าแต่ว่าเรียวแววต้องไปเอาตรงที่สูงๆนะคะสะอาดสะอาดนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ จะลองมากินกันแบบเร็วๆดูนะคะ ว่า ว่าจะเป็น ว่าจะเป็นยังไงนะคะวันนี้เรามีสองรสชาตินะคะก็คือเป็น chocolate แล้วก็เป็น strawberry นะคะ เราจะราด ยังไม่แกะเลยอ่ะ เรียกว่าจะแกะแล้วนะคะ คน มันแกะยากมาก คนมันหนาวมาก เพื่อวิดีโอนี้นะคะเรียวแววจะ เสียสละ คือมันหนาวมาก อ่ะ อ่า โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมา อ่าทำด้วยพร้อมกันเลยนะคะ ใช้มือไม่ได้ค่ะ เพราะว่าหนาวมาก อยากจะให้เห็นถึงความทุ่มเทนะคะจะมาเทสให้ดู โอเค อ่า เดี๋ยวเรียกว่าจะ โรยช็อกโกแลตก่อนนะคะ ไปที่น้ำแข็งเลยค่ะ ไปค่ะช็อกโกแลต ช็อกโกแลตนะคะ ไปเลยค่ะ ช็อกโกแลต เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู อ่ะ ไปเลยค่ะช็อกโกแลต อู้ ต่อไปนะคะ ก็อีกฝั่งหนึ่งนะอ่ะต่อไปจะเป็นน้ำแดงนะคะ ราดลงไปค่ะ น้ำแดง เย้ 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 น้ำแดงนะคะ อุ้ยหก น้ำแดง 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 ราดไปเยอะๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้น้ำแดงกับช็อกโกแลต แล้วก็ แล้วก็อยากจะบอกว่าหนาวมากแล้วก็นมค่ะ นมข้น ราดลงไปจ้า อ๋อ นมข้นไม่ออก อ่ะ นมข้นไม่ออกค่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆค่ะ นมข้นนะคะ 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 เย้ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ นี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตา ตอนนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะมากินไอติม เอ้ย น้ำแข็งกันนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะกินฝั่งนี้ก่อนนะคะ นี่ นี่ นี่ค่ะ ฝั่งช็อกโกแลต อืม ก็เดี๋ยวมากินสีแดงกันต่อนะคะ นี่ค่ะสีแดง เอ้ย สีแดงนะคะ อืม สีแดงอร่อย สตรอเบอร์เอ่อ strawberry อร่อย ช็อกโกแลตไม่ได้ นี่ค่ะ อืม อืม เหมือนน้ำแข็งใสบ้านเราเลย แต่ว่า ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่ามันอาจจะไม่สะอาดนะคะ อาจจะทำให้ป่วย หรือว่าท้องเสียได้ strawberry อร่อยกว่าค่ะ ช็อกโกแลตขมไปหน่อย มันอาจจะไม่เหมาะกับใส่น้ำแข็งใสนะคะ ก็มาชิมให้ดูนะคะว่ากินได้ไหม เราก็สงสัยว่ากินได้ไหม กินได้ค่ะ แต่ว่าต้องเอาที่เป็นข้างบนหน่อยนะคะ ที่สะอาดสะอาด แล้วก็ อย่าทานเยอะนะคะ เดี๋ยวจะไม่สบาย แต่ไม่แนะนำนะคะ ไม่แนะนำให้ทานนะคะ คือมาลองได้ แบบว่าอยากรู้เหมือนกันว่า กินได้ไหม กินได้ค่ะ ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์เยอะๆเลย กดติดตามให้ด้วย เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรียวแววขอตัวก่อนนะคะสำหรับวันนี้ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บาย